หุ้นเด่นนะฮะวันนี้เลือก MAGURO มาแนะนำกันนะครับเนื่องจากมี ประเด็น ใหม่ นะครับเรื่องของการเปิดแบรนด์เพิ่มนะเดี๋ยวให้พี่ต่ายช่วยเล่าให้ฟังนะครับ
ก็ MAGURO เนอะจบปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยการมีทั้งหมด เจ็ด แบรนด์นะคะ แล้วก็ ผู้ <coughs> บริหารก็ตั้งเป้าว่าปีนี้ก็จะเปิดสาขาต่อเนื่องอีก สิบห้า สาขา แล้วก็จะมี สอง แบรนด์ใหม่ค่ะ แค่เปิดมาต้นปีเนี่ย MAGURO ก็เปิดแบรนด์ใหม่เลยนะคะ สำหรับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่จะเห็นแบรนด์ที่เป็นร้านข้าวมันไก่นะคะ เป็น เป็นร้านอาหารไทยเป็นแบรนด์แรกของเขา ชื่อว่า เอ่อ Chopman นะคะ เปิดมาสักพักหนึ่งค่ะ แต่ว่าจะเป็นแค่ Delivery นะคะ แล้วก็จะเป็นอาหารเป็นข้าวมันไก่เขาเรียกว่าแบบคราฟต์อะ ราคาก็อาจจะสูงกว่าข้าวมันไก่ทั่วๆไปหน่อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังทำเป็นออนไลน์อย่างเดียวค่ะ เป็น Delivery ไม่มีหน้าร้านนะคะ ก็จะใช้ครัวที่สาขาของฮิโตริชาบูที่สาขาเอกมัยค่ะ มี Facility เหลืออยู่ก็เลยทำได้นะคะ แล้วก็พัฒนาสูตร Develop อะไรขึ้นมา แล้วก็ขายเป็นข้าวมันไก่เอ่อเฉพาะ Delivery นะคะ วันหนึ่งก็ตกประมาณสักร้อยชุดค่ะ ต่อเซตเนี่ยแต่เห็นราคาประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเนอะ อันนี้ก็คงเป็นเหมือนช่วงเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ไม่เคยทำแบรนด์อาหารไทยมาก่อนก็เลยลองดูค่ะ แต่เดี๋ยวถ้ามันไปได้มัน work feedback ดี ก็คงอาจจะค่อยๆขยับขยาย เผลอๆอาจจะมีหน้าร้านด้วยก็ได้นะคะ อันนี้แต่มองเป็นกลางนะกับเรื่องของข้าวมันไก่ เพราะว่าเรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีหลายๆร้านที่ก็อร่อย แล้วก็เป็นสตรีทฟู้ด การแข่งขันก็เรียกว่าไม่ธรรมดานะคะ นี่ก็ขอมองเป็นกลางก่อน แต่ก็ได้เห็นว่าเขาได้ explore อะไรใหม่ๆออกมานะคะ ส่วนที่เป็นไฮไลท์เนี่ยจะเป็นตัวเอ่อร้านซูชิสายพานนะคะ เรียกชื่อว่าไคเต็นซูชิกินซ่า <coughs> ชื่อเต็มอะไรนะ โอโนเดระนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะที่เป็นสายญี่ปุ่นน่าจะรู้จักร้านนี้เนาะ อย่างนิกเองก็รู้จักนะคะ แล้วก็พอไปดูรีวิว คือแต่ยังไม่เคยทานที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่ไปดูรีวิวเนี่ย โอ้โห ผลตอบรับดีมาก กระแสค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็ <coughs> รีวิวนี่คะแนนค่อนข้างดีเลย เขาจะเป็นร้านระดับมิชลินนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นเกรดแบบโอมากาเสะ <coughs> เป็นซูชิสายพานที่ระดับโอมากาเสะในแง่ของวัตถุดิบนะคะ เขาเปิดสาขาแรกอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบ สาขานะคะ ในญี่ปุ่น สหรัฐ แล้วก็จีนนะคะ แล้วก็ได้มิชลินสตาร์ไป สาม ร้านนะคะ อันนี้ก็ MAGURO ก็ไปคว้าแฟรนไชส์มาจากญี่ปุ่นได้นะคะ เอ่อ <coughs> มาเปิดที่ไทยเนี่ย สาขาแรกแต่ว่าน่าจะอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ เห็นมีทำร้านทำอะไรกันอยู่ เดี๋ยวดูค่ะว่าจะเปิดภายในช่วงครึ่งปีแรกนี้ไหม หรือเผลอๆอาจจะในไตรมาสหนึ่งหรือเปล่านะคะ ก็ซูชิสายพานในบ้านเราถ้าดังๆเนอะ เราน่าจะรู้จักกันดีนะคะ จะมีซูชิโร่กับมิโดรินะคะ ซูชิโร่วันนี้มีประมาณสัก สี่สิบเอ็ด สาขาของในประเทศไทย มิโดรินี่เมื่อกี้ดูมามีอยู่ สี่ สาขานะคะ แล้วก็ร้านไคเต็นซูชิก็จะเข้ามาเป็นแบรนด์ที่สามเนอะ ก็แต่ว่ากระแสตอบรับน่าจะดีนะคะ การแข่งขันมีไหมมี แต่ละร้านเนี่ยจะซูชิโร่หรือมิโดริยังคิวยาวอยู่นะคะ แต่ว่า demand น่ะยังเยอะนะคะ supply ยังไปไม่ถึง แล้วก็ <coughs> จุดเด่นเนี่ยก็คือ เขาเป็นซูชิสายพานเหมือนคนอื่นนะ แต่ว่ามีความพรีเมียมมากกว่านะคะ เรื่องของวัตถุดิบเรื่องของอะไร ราคาเนี่ย แต่ยังไม่เห็นราคาของที่ไทยนะ แต่ว่าราคาที่ญี่ปุ่นเนี่ย ต่อจานเนี่ยจะเฉลี่ยประมาณสัก สามร้อย ถึง พัน เยนค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ตกประมาณสัก หกสิบ ถึง ถึง สองร้อย บาทนะคะ ราคาถือว่าสูงอยู่นะ ถ้าเทียบกับคู่แข่งนะคะ แต่ก็เขาก็จับ target ที่เป็นระดับกลางค่อนไปทางบนอยู่แล้วค่ะ ก็จะเป็นที่เรียกว่าเป็น premium segment นะคะ เป็นโอมากาเสะสายพานนะ แต่ว่าราคาก็น่าจะประมาณนี้แหละนะคะ ก็มองเป็นบวกนะคะกับแบรนด์นี้ เพราะว่า หนึ่ง เป็นพรีเมียมด้วย demand ยังดีนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทาง MAGURO เองเนี่ยเชี่ยวชาญอยู่แล้วค่ะ กับเรื่องของร้านอาหารญี่ปุ่น แล้วก็ที่เป็นระดับพรีเมียมด้วยนะคะ แล้วก็เก่งมาก คือเขาไปได้หลาย ๆ แบรนด์ที่เป็นแฟรนไชส์มานะ อย่างคิวามิยะ อย่างทงคัตสึอาโอกิ และอันนี้ก็เป็นไคเต็นซูชินะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเก่งในการไปได้แบรนด์ใหม่
ครับ
ๆ มาจากญี่ปุ่นนะคะ ก็ยังเดินหน้าได้ตามเป้าค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งในสองแบรนด์ใหม่นะ ส่วนข้าวมันไก่เขาไม่นับเป็นแบรนด์ใหม่นะคะ เดี๋ยวอาจจะมีอีกสักแบรนด์หนึ่ง อาจจะเป็นช่วงครึ่งปีหลังเดี๋ยวตามดูกัน ระยะสั้นกำไรไว้ใจได้ แต่ว่ากำไรใน คิว สี่ น่าจะ New High นะ ตอนนี้ทำไว้ สี่สิบห้า ล้านนะคะ โตทั้ง Q on Q Year on Year นี่โต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังเป็นเรื่องของสาขาใหม่ที่เปิดนะคะ ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เปิดไป สิบห้า สาขานะคะ แล้วก็เอ่อ Same Store Sale พลิกเป็นบวกครั้งแรกในรอบ สี่ ไตรมาส แต่บวกน้อยๆนะ แต่ว่าน่าจะบวกประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งปียังติดลบอยู่ค่ะ เพราะว่า สาม ไตรมาสที่ผ่านมาเขาติดลบนะคะ แต่อย่างน้อยก็ผลบวกของสาขาใหม่เนี่ยยังทำงานได้ดีค่ะ ก็ไป offset กับตัวค่าใช้จ่ายในการเปิดสาขา ค่าใช้จ่ายในการวางระบบอะไรต่างๆ คิดว่า offset ได้หมดนะคะ กำไรปี สองพันยี่สิบห้า ก็จบน่าจะโตสักประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ยังขอทำไว้ตามเดิมอยู่นะคะ ก็จะโตประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ใช้ assumption ที่ต่ำกว่าเอ่อ guidance ของ management เนาะ ของ management เนี่ยตั้งเป้าไว้เปิด สิบห้า สาขาปีนี้นะคะ แต่แต่ทำอยู่ สิบสอง สาขานะ แล้วก็ same store sales growth ใช้บวกแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ conservative ไว้ก่อนค่ะ ขนาด conservative เป้าหมายที่ให้ก็ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบ แล้วค่ะ ก็มี upside อยู่พอสมควรเลยนะคะ เพราะนั้นก็ยังเลือกเป็นหุ้นเด่นในกลุ่มร้านอาหาร ชอบเรื่องของโมเมนตัมในการเติบโตของกำไรนะคะ แล้วก็สีสันต่างๆที่เขาให้กับผู้บริโภคเนอะ ทั้งร้านใหม่เมนูใหม่แบรนด์ใหม่อะไรต่างๆนะคะ ตัวในแง่ของ growth stock เนอะ แต่มองเขาเป็น growth stock ในปี สองพันยี่สิบหก นะคะ ก็เลยเลือกเป็นหุ้นเด่นค่ะ แล้วก็ราคาเป้าหมาย สามสิบเอ็ดบาทหกสิบ
ครับผม ก็ราคาฟื้นขึ้นมาเป็น V shape เหมือนกันนะครับเอ่อถ้าพักตัวลงมาไม่หลุดโซน ยี่สิบจุดเจ็ด ถึง ยี่สิบจุดห้า โมเมนตัมน่าจะลุ้นทะลุผ่าน เอ่อกรอบการพักตัวระยะกลางยาวได้